ทุกคนวันนี้จัดรถหล่อๆ เข้มๆ มาให้อีกหนึ่งคันนะคะ Honda Civic FE 1.5 Turbo EL นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2022 หล่อมากนะคะหล่อใจเต้นตุกตักตุกตักเลยนะทุกคนนะคะ คันนี้พลอยก็เมื่อกี้นะคะ ทดลองขับ test drive มาแล้วนะคะ โอ้โหเนี่ยไม่อยากลงจากรถเลย นุ่มมาก ช่วงล่างดีมาก แอร์เย็นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ มาทำความรู้จักกันนะ ใครนะคะที่กำลังหารถเครื่อง 1.5 อยู่นะคะ รถไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่นะ แล้วก็เป็นคันที่ดีไซน์นะคะ ให้ความหล่อสุขุมนะคะ ความสปอร์ตนะคะ รวมเข้าไว้ด้วยกันแล้วนะคะ นี่ช่วงนี้แบบว่ารถเข้ารถออกเพียบเลยนะ ระหว่างถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆไปกันนะทุกคน <laughs> ทีมงานกำลังเตรียมรถส่งให้นะคะ แล้วก็รถเข้ามาอีกหลายคันเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศ real time นะคะ ให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ค่ะ จะพาทำความรู้จักกับเครื่อง 1.5 เทอร์โบซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง คันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นนะ เวลามีรถใหม่ๆเข้ามานะคะ รุ่นที่เรายังไม่เคยเจอไม่เคยรีวิวนะคะพลอยก็จะรู้จักพร้อมเพื่อนๆเนี่ยแหละนะคะ คันนี้ก็เป็น Civic FE นะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ Daylight ชุดใหญ่กระจังหน้าเข้มๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ นี่ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ คันนี้เป็นยางขอบอะไรมาดูกันนะคะ เป็นยางขอบ 16 นะทุกคน กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ ตัว EL นะคะ ตามสไตล์ของ Honda ก็จะมีลายเส้นนะคะ โครเมียมมาให้ที่กรอบหน้าต่างด้วย เหมือนฝนจะลงเลยอะทุกคน ลงแล้วแหละ นี่ค่ะนะคะ รถไซส์ใหญ่เลยนะ Civic iVTEC Turbo 1.5 ด้านหลังมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันก่อนนะคะ ภายในห้องสัมภาระนะคะ กว้างเลยแหละนะคะ พร้อมแผ่นรองยางนะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะนี่ มีแม่แรงยางอะไหล่นะคะนี่รถแบบ clean clean เลยอะรถปี 2022 นะคะ รถเพิ่งเกิดเลยทุกคนนะคะ ภายในออปชันนะคะก็จัดเต็มอยู่นะนะคะสำหรับภายนอกเข้มๆ ภายในนี่เซอร์ไพรส์มากเลยทุกคน หล่อหนุ่มหล่อหนุ่มสะอาดทุกคนนะคะ clean สุดๆเลย อันนี้เป็นเบาะผ้านะ ผ้าที่แบบรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ นี่ ภายในกลิ่นหอมใหม่มากนะจ๊ะ สะอาดมาก พื้นที่คือกว้างเลยแหละนะคะ มาดูที่นั่งคนขับกันนะคะ นี่มี คิ้วประตูนะคะกับประตูโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะ ทรงหรูเลยอะภายนอกรถสปอร์ตนะคะ แต่ภายในได้ทรงหรูแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ภายในก็จะเป็นตกแต่งเป็นตัว EL นะคะ จะได้ความหล่อคมเข้มแบบนี้ รถปี 2022 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 42356 เท่านั้นค่ะ มี book service นะ คันนี้เข้าศูนย์เช็คทุกระยะมาให้แล้วนะคะนี่ book อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ขับสนุกไม่ต้องงอ paddle shift เลยนะ คันนี้นะคะมีการออกนอกเลน cruise control ทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ นี่ปรับ speaker ปรับเสียง ปรับซอสต่างๆนะคะ ที่หน้าจอเชื่อมต่อกันแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้พลอยขออนุญาตนะคะ ปิดไว้ก่อนนะทุกคนนะคะ นี่ เปลี่ยนโหมดกันได้นะคะ ปิดก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเจอเสียงรบกวนนะคะ ช่องแอร์คือสวยมากทุกคน นี่ค่ะ แอร์ปรับง่ายๆ แบบนี้เลยนะ แต่คือเป็นลายรังผึ้งอะสวยมากๆเลย ให้ความหรูกับตัวรถไปอีกนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลปรับใช้งานแบบนี้ได้เลยนี่พลอยปรับแรงลมลงนะคะ มีตัวชาร์จ USB Power Outlet ตรงนี้ค่ะ Econ Mode เบรกมือเบรกโฮนะคะ และกุญแจ Smart Keyless ของเขามีมาให้ 2 ดอกแบบนี้เลย สวยๆ รถประวัติดีๆนะคะ นี่กระจกก็ปรับเข้าได้แบบนี้เลยนะคะ ปุ่ม Push Start คือใดๆคือที่ชอบที่สุดคือชอบแบบคอนโซลนะคะ ที่ให้ความหรูมาขนาดนี้ มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดทุกอย่างภายในเป็นยังไงทุกคน คันนี้นะคะ เอาไปเลยราคาพิเศษที่ 799 นะคะ ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านประหยัดไปเยอะเลยค่ะ ผ่อนตลอดสัญญานะคะ ด้วยเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ถูกใจนะคะ และกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะพลอยอาจจะรีวิวไปเร็วไปนะ 5 นาที แต่ว่ารถดีๆ คุณภาพดีๆ อยู่ตรงนี้เพื่อคุณแล้วค่ะ ประหยัดไปเยอะเลย